ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูเจ้า อาร์ เอส หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะครับ นะฮะ สวยๆนะครับ สีถังสวยๆนะฮะครบๆนะข้างครบ เบาะเดิมแท้เดิมนะฮะ นะครับ ทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ทะเบียนพร้อมโอน นะฮะ เครื่องใสๆนะครับ โช้คหน้าเดิม นะฮะไม่วัดรอบขึ้น แต่ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นะครับ โลเดินเบาได้นะฮะ รอบ รอบขึ้นนะครับ ไม่ลุกไม่ต้องผสมถังนะฮะ ไฟหน้าติดนะครับ นะครับ สภาพโดยรวมถือว่าใช้ได้ฮะ สนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง หก แปด สี่ นะครับ โอเค สวัสดีครับ